การประทานมาครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณสิบวันครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พอลบุญครับ
พอหลักบุญที่ขอนแก่น
ครับ
และมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรามั่ง
ก็มีน้องๆใช่ครับ
เพื่อพี่ๆน้องๆค่ายเชิญเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยหกสิบ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่เจ็ด
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอขวัญใจนะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่ครับ
ยังไม่เคยเลยนี่ครั้งแรกเลยและเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ ก็ดูครับ
เขามวยสไตล์
มวยหมัดฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขาเนี่ยวางเกมวางแผนไงดี
ก็ต่อยไปตามสไตล์
อ่าแล้วมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเวทีเนาะล่าสุดเราต่อยไหนมาครับ
ต่อยที่นี่ครับ
ที่รังสิตนี่
ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ไทยทองคำ
เป็นไงบ้างวันนั้น
เพ
พลาดแพ้คะแนนเหรอ
ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยหนึ่งปอนด์
ร้อยหนึ่งปอนด์วันนี้ต่อยเวทที่
สี่สามโล
อืมถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินอยู่ประมาณขีดสองขีด
อืมก็คือถ้าเกิดก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ก็เก้าสิบร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดเปล่า
ครับผม
พร้อมมาชนะกับค่าย
ครับ
ไม่เกิดกี่ไฟต์แล้ว
สองไป
สองไฟต์ติดเลยวันนี้ต้องแจ้งเกิดนะไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
หกสิบเจ็ดสิบ
คนจังหวัด
อุบลครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากแฟนอุบลช่วยเชียร์เป็นกำลังใจด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะพร้อมมาแจ้งเกิดเอาชนะด้วยวันนี้ปวดหัวคู่แรกเลยอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
เต็มที่ครับ ครับ ผมขวัญใจสุขุมยุทธ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์กว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติชัยยุทธ
อยู่ที่เกียรติชัยยุทธเลยอยู่ที่จังหวัด
สงขลา
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั่ง
ก็มีกล้องไทยแล้วก็พี่ชาย
อืมเพื่อพี่เพื่อนในค่ายเจอกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สิบแปด
สูงเท่าไหร่
ร้อยห้าเก้า
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
สี่สี่
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
อ่าวันนี้เราต้องมาเจอกับ เพชรอีสานนะเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ เคยดูอยู่
เขามวยสไตล์อะไรที่เราดูมา
มวยเข่า
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็เราดูนาทีครับ
อ่าก็ต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้ยเวทีเนาะล่าสุดต่อยเนี่ยมาครับ
ไปที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
เป็นลูกไก่
เป็นไงบ้าง ชนะคะแนน น็อกเลยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
สี่สอง
วันนี้ต่อยที่เวท
สี่สาม
สี่สามถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดี
มาพอดีเลยร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
โลกว่า
โลกว่าได้กับสองโลต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเรา
สี่สิบห้าสิบ
คนจังหวัด
สงขลา
ฝากเชิญช่วยแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์พี่น้องเออคนนี้เต็มที่แน่นอน
อ่าวันนี้เปิดหัวคู่แรกนะขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ